โบราณท่านบอกว่าให้เอาใบพลูมาเขียนพระคาถานี้ลงใส่ แล้วเอาไว้ใต้ที่นอน ก่อนนอนทั้งให้บริกรรมพระคาถานี้เจ็ดจบในทุกคืน ครบเจ็ดคืน แล้วให้อธิษฐานว่า ผู้ใดที่จะมาเป็นเนื้อคู่ ขอให้พบเห็นรูปประพันธ์สันฐานต่างๆในนิมิตด้วยเถิด แล้วตบหมอนที่หนุนเบาๆสามครั้ง ท่านว่าสมใจปรารถนานักแล บทพระคาถาว่าดังนี้ ปุเพวะสันนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะวา เอวันตัง ชายะเตเปมัง อุปสังวะยะโถทะเกติ